สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปกันที่วัดมณีวงศ์นะครับ อีก สองร้อยเก้าสิบเมตร
จะมีที่จอดรถหรือเปล่า
สองร้อยเก้าสิบเมตรถึง
จะมีที่จอดรถหรือเปล่าไม่เคยมาด้วย
ใช่เราวันนี้เรามาครั้งแรก
ลานจอดรถด้านในด้านนอกด้านอะไรฟรีจอดตรงไหนฟรี
อ้าว จอดไหนอะจอดข้างนอกก็ฉันเคยอะ
นี่ฟรี
ถึงแล้วนี่ใช่ไหมวัดนี่ไงลานจอดรถในวัดมณีวงศ์ฟรี
ร้านจอดรถ
นี่ เป็นแบบนี้เลย ว้า ว
ฟรีมีฟรีแต่ไม่มีที่จอดเลย
สวยมาก ดูข้างในนี่มีพญานาคด้วย
ฮะ
นี่นะครับคือที่จอดฟรีนะครับแต่หากันเองนะครับ
นั่นนะคะ มีเข้าไปในลานด้วย ทางเข้าลานจอดรถวัดมณีวงศ์จอดฟรีนี่มีชาไข่มุกข้างหน้ามี ชาไข่มุก มีก๋วยเตี๋ยว มีถั่ว มีลอตเตอรี่ มีไอติม
มีไอติม
นี่
แล้วก็มีพญานาคด้วย
อันนี้ อันนี้มาทำบุญหรือมาหาของกินนะ
ทำบุญจ้า
เอามาทำบุญนะ
แล้วก็ของกินด้วย
ทำบุญทำบุญทำบุญ
นี่นะครับเราต้องเลี้ยวเข้าไปในหนึ่งหนึ่งประตูที่มีพญานาคอยู่สองตัว
นับดีๆนะ
ไป
ไม่ได้มีสองตัวนะที่ไม่ได้มีแม่นาคสองตนนะพี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สองตัว
เขาเรียกว่า อันอันไม่ใช่ไม่รู้
สองอัน
สองตัวนั่นแหละ
ตน
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเราก็เป็นตนเหมือนกัน
จอดไหนครับ
แล้วก็ นี่มีเป็นสิบเลยดู
หัวเขาลูกหัวอันนั้นหัวนะ
ของ ของ ของกินเยอะมากเวอร์
ไหนของกินมีกินพระไง
ไม่ใช่ นี่ไงนี่ไง
นู่นข้างใน
นิรมิตคาเฟ่นี่หู
อยากมาตั้งนาน
บ้านอยู่ห่างแค่ยี่สิบกว่าโลไม่ปั่นจักรยานมาวะ
มีช้างด้วย
สามสิบกว่าโลหรอก
เออไม่ปั่นจักรยานมา
นู่น
ปั่นจักรยานมามีทางซิกแซกทางลัดทางอะไรอีก
ของ
แค่มาครั้งแรกเมื่อกี้ขับรถยังหลงอยู่ตั้งนานให้ปั่น
นี่
อ้าวก็ปั่นจักรยานก็หลงไปเรื่อยๆไง
จักรยานมา ก็มันเหนื่อยไหม
มันจะได้ระยะทางไง
จะถึงอ่ะ
เออวิ่ง
นี่มีอาหารตามสั่งด้วยมี
จะสั่งทำไมอ่ะ
มีอาหารหลายอย่างเลย
เงียบเงียบหาคำตอบไม่เจอ
เตี๋ยวเตาถ่าน อาหารตามสั่ง เย็นตาโฟ
นี่ชาไข่มุกน้ำตาลสด
เลือกไม่ออกเลยนะเนี่ยถ้า
ไอติม
ถ้าคนชอบกินอาหารน่ะ
โหถ้าคนชอบกินอาหารนี่เลือกไม่ออกเลยครับ
อืม
กินกินหมดเลยก็ได้นะแต่แต่ถ้าอิ่มก่อน
ถ้าคน ถ้าถ้าคน ตกลงจะอิ่มก่อนหรือจะเลื่อนสั่งก่อน
อิ่มก่อน
นะ
เอาละครับ เกิดการแย่งชิงที่เจ๊ ให้มาคันข้างหน้า
บีบแต่บีบแต่เลยปะล่ะบีบแต่เลยปะล่ะ
คันข้างหน้ามันถ้าคันข้างหน้ามันไม่
คุณเลยไปแล้วค่ะ
เล่นหรอกเล่น
คุณหมดสิทธิ์เราอยู่ข้างหลังค่ะ
เฮ้ยเรามาทำบุญนะจะต้องมาต่อยตีกันเพื่ออะไรเนี่ยเออ
ดึงเบรกมือเลยนะชื่อ
มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องใจเย็นสู้เลย
เปิดไฟป๊อแปะเลยเช่
สู้
เอาแปะ
ผมไม่ออกแล้วครับ
จะนอนนี่แหละครับ
เรา
เมื่อกี้กว่าจะปิดประตู
ค่อยไปเจอกันในวัดแล้วกันเนาะ
มันยังขึ้นกันไม่ครบเลยคนน่ะ
เนี่ยออกหลายคันเลย
ค่อยไปเจอกันในวัด
เดี๋ยวอาจจะมีการทะเลาะต่อยตีกันขอข้ามช็อตนี้ก่อน stop
นี่เปิดไฟเปิดแสงให้เอ๊ะไงมืดอยู่ตั้งนาน
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ตลาดชุมชนวัดมณีวงศ์
ให้พ่อยืนถ่ายพ่อเดี๋ยวเขาเปิดคน
ตามย้อนสอน เดี๋ยวโดนรถชนนะตอนเนี้ย
อย่าย้อนสอนนะรู้ป่ะ อย่าย้อนสอนนะย้อนสอนปุ๊บให้ยักษ์ตบนะ
เดินตรงไปเขาไม่รู้หรอกว่ายักษ์คือเรื่องอะไร
ผมที่ดู
นี่มีกะหรี่ปั๊บด้วย มีวอฟเฟิลวอฟเฟิล
สีเขียว
สวยดีสวยดี โอ้ย
สีเขียวยังไม่แข็งเลยครับ สีฟ้าม่วงสไปซ์ได้ไหมที่แข็ง
เอาไหม สไปซ์ไหมอ๋อ
อันนี้เหรอพี่เวียหนูมึงปัดทำไมหนูกินแล้วหนู
ชิมชิม อร่อยไหม ใบใจอะ นี่นี่นี่
พี่เนยมีนมหมีด้วย
อุ้ยอยากกินนมหมีอ่ะคือไม่ต้องเข้าไปก่อน เข้าไปก่อนค่อยออกมากิน
ฮะ
เข้าไปก่อนค่อยออกมากิน ใช่ใช่ใช่มีนมหมีวันนั้นดูมาแล้ว วันนั้นได้ดูมาแล้วว่ามีนมหมี มีหมึกด้วย โหร้อนมาก มีน้ำเก๊กฮวยด้วยอ่ะโหเลือกอะไรดีเนี่ย
มีไม่กินอะไรอย่างหิวแล้วเนี่ย
ตอนนี้หลายใจมาก
หิวแล้วกินกันไม่ได้
อยากกินนมหมีแล้วก็อยากกิน เข้าไปก่อนไหมหรือว่ากินก่อนแล้วค่อยไปเดินย่อยเหรอ
ไม่ใช่ของก็หมดไปดี
กลับมาก็หมดก็เวอร์เกินถ้าเขาจะมีน้อยขนาดนั้นนะ ปิดห้าโมง
ซ้ายเข้ามาเลยค่ะทางนี้จุดที่หนึ่งของทางวัดนะจ๊ะ
อ่ะอันนี้คือจุดที่หนึ่ง
จ้ะแล้วสามารถเข้าไปกราบไหว้พระประธานก่อนนะจ๊ะพี่เข้านี่ก่อนนะจ๊ะ จ้ะขอพรหลวงพ่อตาป่าในเขาประจำวัดนะจ๊ะ ได้เลือกได้จ้ะตรงนี้จุดที่หนึ่ง
มีทั้งหมดห้าจุดเขาบอก
อืม
ชมวังพญานาคนะทางเข้าชมวังพญานาค นี่
อยากให้หนูยังกินไม่หมดน้องไม่ยังจะต้องกิน
เราจะรีบรีบรีบ อันนี้อะไรชะอมเหรอ
หึ
ตำลึงอยู่เหรอ
อะไรนี่มือหรือเปล่า
นี่เขามีกดไลค์ด้วยเนี่ยกดไลค์ด้วยเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยดูเขากดไลค์ดิดูกดไลค์ กดไลค์นะ ไอ้พวกบาปมันช่วยลงเราไปกดไลค์ ไอ้พวกบาปอะ ลงเราไปกดไลค์กันนะ ผมไม่ได้บาปนะไม่ลงนะ
นั่งตรงนี้เหรอ ไปไปพอพอไป ไม่ได้ชนนะ อุทยานปฏิบัติธรรม อาชัยนเรศวร
เป็นดาวมงคลนะครับเข้ามาทุกท่านได้เลยเอาเก็บไว้กับตัวนะพี่นะนี่เป็นดาวมงคลนะครับเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภให้กับตัวของพี่นะเกี่ยวกับการค้าขายยิ่งดีเลยนะครับเป็นดาวมงคลปลุกเสกหลวงพ่อคุณเองและรัตนรุ่งเรืองต่อผู้สร้างพญานาคนะครับมารับเอาไปได้เลยพี่รับได้เลยแจกฟรีมารับเข้ามารับได้เลยเข้ามารับได้เลยเข้ามารับได้เลย
พ่อ พ่อ ติมโรง
เข้ามารับได้เลยนะครับมารับวัตถุมงคลแจกทุกท่านได้เลยนะฮะเด็กๆก็เข้ามารับได้นะอันนี้แจกดาวมงคลนะครับให้เก็บไว้กับตัวฟรีๆนะเด็กเล็กเด็กน้อยคนแก่คนเฒ่าคนไหนที่อาอยากได้รับของปลุกเสกเข้ามารับได้เลยมามารับเลยลูกตัวเล็กเข้ามารับเลยนะ เขาเป็นผู้จัดการเด็กมารับได้เลยอันนี้แจกนะฮะแจกมงคลนะ
อันนี้เอาใส่ไปหรือหยิบออกมาเนี่ย
เด็กเล็กเด็กน้อยคนแก่คนเฒ่าคนไหนที่เข้ามาใหม่นะ
หยิบออกมา บินใส่ไปวอกยัง
ท่านใดที่จะเข้ามาชมพระพญานาคมาบาดาลลงตรงเลยนะครับไม่ต้องแวะใครอยากได้ของดีใครอยากได้ของปลุกเสกแวะมาด้านซ้ายมือเลย
ไฟพาด้วย เจ๊ใส่ยังเจ๊ ไปใส่
นะ หลวงพี่บอกว่าคนไหนไม่เข้ามาอดคนไหนเข้ามาได้ทุกคนเด็กๆก็เข้ามารับได้คนแก่คนเฒ่าทุกเพศทุกวัยก็เข้ามารับกันได้เอาเก็บไว้กับตัวฟรีๆอันนี้แจกฟรีนะครับมารับได้เลยนะ
ใส่ไปวอกดิ ใส่ไปวอก มีพระนเรศวรมหาราชด้วย
พ่อชอบแบบนี้ชอบเขาไผ่เลย
อันนี้อ่ะชอบใช่ไหม รู้ด้วยความจริงกับรู้ด้วยความจำมันต่างกันนะ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนใช่ไหม
รู้จริงอ่ะทำจริงสัมผัสจริงกับจำเขามาเนี่ย มันไม่เหมือนกัน เนาะ
แล้วแกจะแรงเพื่อ นี่ไงที่พ่อดูอ่ะ
หืม
นี่ไงที่พ่อดูอ่ะเก็บขัดของ
เขาห้ามจับ
ใช่ อันนี้คือให้ทำอะไรอ่ะ น้องคนนี้
หืม
กลับมาให้ขายของได้เยอะ
เดี๋ยวจอร้อน
ๆแต่ไหม
นู่นฝั่งนู้นยิ่งเยอะกว่าอีก ตรงนู้นเยอะกว่าอีกตรงนู้นน่ะ อันนี้ บริจาคที่ไปกี่ไร่เนี่ย
บริจาคที่ให้วัดไปสิบไร่
โอเค
ได้โฉนดกลับมาด้วย